สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเลยจะขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จะมีทิศทางที่ดูแล้วสดใสมากขึ้น ทั้งในแง่ของการงานการเงิน ทั้งในแง่ของโอกาสรับทรัพย์ทำกำไร มีโอกาสที่จะได้อะไรฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องของโอกาสทางการงาน เป็นลาภลอยที่มันเกี่ยวข้องกับการงานโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเดือนที่มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาให้โชคในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินด้วย เป็นเดือนที่โอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะดีมากทีเดียว มีโอกาสรับทรัพย์ใหญ่ มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ เป็นกอบเป็นกำหรือคุยการงานที่มันมีมูลค่าสูง คุยการงานที่มันมีผลสำเร็จดีตามมา ให้ผลตอบแทนที่ดีตามมานะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนกันยาเนี่ย ก็ยังได้รับอานิสงส์ที่ดีจากการที่ดาวเสาร์โคจรมากุมอยู่กับราหู ซึ่งเป็นดาวคู่มิตร แล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยนะคะ ซึ่งราหูได้รับตำแหน่งเกษตราธิบดี อยู่ในภพการเงินนำหน้าลัคนา มันก็จะทำให้มีเกณฑ์ของการงาน มีเกณฑ์ของการเงินที่ดีขึ้น มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานเองก็จะได้อานิสงส์ที่ดีจากการที่มีกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุน หรือเข้ามาบอกโชคบอกลาภนำเสนอในเรื่องของโอกาสทางหน้าที่การงาน หรือถ้าคุณมีไอเดียอะไรอยากจะริเริ่มอยากจะลงมือทำไปนำเสนอคนอื่น ก็มีโอกาสที่จะได้รับคำตอบรับที่ดีกลับมาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็เป็นเดือนที่ดาวพุธจะโคจรมารับตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดในภพสุภะภพที่ว่าด้วยเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนจนกระทั่งถึง 28 กันยายนเลยประมาณ 17 วันด้วยกันนะคะ จะมาส่งผลดีมากในเรื่องของการเจรจาต่อรองในเรื่องของธุรกิจการงาน การรับทรัพย์ทำกำไรต่างๆ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของการเจรจา เป็นดาวของการสื่อสาร เป็นดาวของการค้าขาย ถ้าคุณมีการงานอะไรที่จะต้องนำเสนอ มีการงานอะไรที่จะต้องใช้วาทศิลป์ในการนำไปก่อน เป็นการที่จะนำเสนอผลงาน present งาน เป็นการเจรจาธุรกิจการงาน จะมีข้อตกลงที่ดี มีข้อเสนอที่ดีเข้ามาในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะสามารถคุยกันได้จบ คุยกันได้รู้เรื่อง มีบทสรุปที่ดีออกมา เป็นบทสรุปที่สร้างผลประโยชน์ที่ดีให้กับตัวคุณ ออกมาเป็นที่น่าพอใจแน่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจการงานการค้าต่างๆช่วงนี้ถ้ามีอะไรที่จะต้องโน้มน้าวพูดคุยในเรื่องของผลประโยชน์พูดคุยในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรช่วงที่ดาวพุธเขาโคจรอยู่ในภพสุภะเนี่ยจัดว่าเป็นช่วงที่ดวงเฮงในเรื่องของการสื่อสารมากนะคะถ้าจะไปโน้มน้าวไปนำเสนอจะมีโอกาสดีมากในเรื่องของการงานรวมถึงในเรื่องของการทำสัญญาทำข้อตกลงต่างๆก็จะมีเกณฑ์ดีมากเช่นกันนะคะเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้งานที่มีผลตอบแทนที่ดีแล้วก็มีเกณฑ์ดีในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาให้กับคุณด้วยนะคะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขาจะเป็นดาวของการที่มีหัวการค้าอยู่ในตัวด้วยในเมื่อโคจรเข้ามาอยู่ในบ้านเดิมของตัวเอง ก็จะมีเกณฑ์ดีขึ้นในเชิงของธุรกิจการงานนะคะมันจะทำให้มีไอเดียดีๆมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะมีไอเดียใหม่ๆในเรื่องของการงานที่จะสามารถต่อยอดธุรกิจการงานในปัจจุบันที่ทำอยู่ไปในทิศทางใหม่ที่มันดูแล้วตอบโจทย์มากขึ้นดูแล้วเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ท่านใดที่ทำอาชีพที่มันต้องใช้วาทศิลป์เยอะๆเกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารเยอะๆเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการงานมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้สร้างความสำเร็จได้สร้างชื่อเสียงที่ดีด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่มันจะสร้างผลประโยชน์สร้างผลกำไรทั้งทางตรงและทางอ้อมเข้ามาให้กับคุณด้วยนะคะ นอกจากนี้ในช่วงเดือนกันยายนเองก็จะมีเกณฑ์ดีจากการที่ดาวเกตโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะไปกุมอยู่กับดาวมฤตยูตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนเป็นต้นไปด้วยเหมือนกันนะคะเป็นช่วงที่มีโอกาสได้อะไรฟลุกๆในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยในเรื่องของการงานเข้ามา เวลาที่ไปพูดคุยติดต่อในเรื่องของการงานก็อาจจะได้รับงานอื่นนอกเหนือจากที่ทำอยู่แล้วเพิ่มเติมมาด้วยก็ได้นะคะเรียกว่ามีโอกาสได้ลาภลอยในเรื่องของการงานเข้ามา หรืออาจจะมีกัลยาณมิตรที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือเขานำเสนอ มีข้อเสนอดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาให้ แต่ในเรื่องของการงานเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่เคยทำหรือยังไม่คุ้นเคยก็ได้นะคะแต่เป็นอะไรที่คุณอาจจะมีความสนใจอยู่แล้วให้ความสนใจกับมันอยู่แล้ว หรือเคยทดลองดูมาบ้างเมื่ออดีตเมื่อนานมาแล้วนะคะแต่ไม่ได้จริงจังกับมันช่วงนี้ก็มีโอกาสฟลุกๆแบบนั้นเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รื้อฟื้นเอาสิ่งที่เคยทำสำเร็จไปในอดีตมาแล้วอาจจะทำเสร็จไปแล้วนะคะ จะเป็นในส่วนของการงานก็ได้ในส่วนของผลงานเก่าก็ได้จะมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถต่างๆที่มันตกผลึกแล้วเนี่ย มาต่อยอดในเรื่องของการงานในปัจจุบันนี้นะคะหรือมีเรื่องของการที่เอาความรู้เอาสิ่งต่างๆที่มันตกผลึกแล้วเนี่ยมาเริ่มต้นงานใหม่โครงการใหม่ มาปัดฝุ่นใหม่แล้วก็ผลักดันไปในทิศทางใหม่ใส่ลูกเล่นใส่ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานเองก็มีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อจากพรรคพวกเพื่อนพ้องผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือที่อาจจะห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของงานหรือโครงการที่คุยกันไว้แล้วแล้วเกิดปัญหาต้องพับโครงการไปมีความล่าช้าต้องหยุดชะงักไปในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยจะได้เริ่มเอากลับมาปัดฝุ่นใหม่ได้เริ่มเอากลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะคะจะมีโอกาสได้มาฟอร์มทีมกับคนที่เคยทำงานด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ รวมถึงในเรื่องของการงานเองถ้ามีการเดินทางไกลได้ไปติดต่อการงานต่างถิ่นต่างแดนต่างภาคต่างประเทศหรือติดต่อการงานกับคนต่างชาติต่างภาษาบ้าง ในช่วงเดือนกันยาเนี่ยจัดว่ามีเกณฑ์ดีมากนะคะจะตอบโจทย์ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรดีทีเดียวตอบโจทย์ในเรื่องของการงานมันจะทำให้การงานเนี่ยมีทิศทางใหม่ในเรื่องของการเงินในเรื่องของโอกาสดีๆที่มันจะต่อยอดได้กว้างมากขึ้นเข้ามาด้วยนะคะ รวมถึงในเรื่องของการงานเองช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากการที่ดาวศุกร์ได้รับตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาด้วยนะคะจะทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย มีเกณฑ์ดีในเรื่องของคนที่เข้ามาติดต่อการงานคนที่เข้ามาให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันจะทำให้เรื่องของการงานต่างๆเนี่ยถ้าใช้อัธยาศัยไมตรีนำไปก่อนใช้การพูดคุยสานสัมพันธ์นำไปก่อนในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีเกณฑ์ดีมากนะคะสามารถที่จะหาพันธมิตรเข้ามาให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือต่อยอดในเรื่องของการงานได้อาจจะเป็นคุณทำงานหนึ่งแล้วหาพันธมิตรเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการส่งของหรือในเรื่องของการทำงานในเรื่องต่อๆไปที่มันถัดๆจากคุณไปก็ได้เช่นกันนะคะก็จะทำให้เรื่องของการงานต่างๆเนี่ยมันมีความคล่องตัวมากขึ้น คุยกันงานอะไรมันก็จะจบง่ายจบไวแล้วก็จบได้รวดเร็วมากขึ้นรวมถึงมีผลดีในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรมีผลดีในเรื่องของการติดต่อการงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากการที่พระอาทิตย์โคจรออกจากภพมรณะเข้าไปอยู่ในภพสุภะไปกุมอยู่กับดาวพุธนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวของความก้าวหน้าเป็นดาวของ ผู้ใหญ่เจ้านาย การที่เข้ามาส่องแสงอยู่ในภพสุภะภพของโชคลาภความสำเร็จแล้วมากุมอยู่กับดาวพุธดาวของการสื่อสารด้วยเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของการเจรจาเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมีเกณฑ์ดีมากขึ้นนะคะเพราะว่าทำให้คำพูดคำจาของเราเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นมีเครดิตที่ดีขึ้นเวลาไปติดต่อการงานอะไรคนก็จะให้ความเชื่อถือมากการงานมันก็จะมีความคล่องตัวสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะเวลาที่จะไปโน้มน้าวจะไปคุยในเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรต่างๆมันก็จะมีเกณฑ์ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงขึ้นด้วยนะคะ เพียงแต่ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็อยากให้รอบคอบระมัดระวังในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะวางแผนให้มันมีทิศทางที่ชัดเจนสักหน่อยแล้วก็ทำงานด้วยความรัดกุมระมัดระวัง เพราะว่าเป็นเดือนที่ดาวอังคารโคจรเข้ามารับตำแหน่งประที่แปลว่าบั่นทอนแปลว่ามีตำหนิมีอุปสรรคอยู่ในภพกรรมะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานของคุณนะคะดาวอังคารเนี่ยหมายถึงเรื่องของความเสี่ยงอยู่แล้วการที่เขามารับตำแหน่งอยู่ในภพกรรมะเนี่ยถามว่ามีเกณฑ์ดีไหมมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการงานนะคะเพราะว่าดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณโคจรมาอยู่ในภพกรรมะเขาก็จะมาให้โชคในเรื่องของการงานเพียงแต่การที่ดาวอังคารได้รับตำแหน่งประเนี่ยเราก็ระมัดระวังตัวไว้ก่อนการงานที่มันมีความเสี่ยงสูง มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังมีอะไรที่จะต้องคอยใส่ใจดูแลเราก็ให้ความระมัดระวังไว้ก่อนนะคะ และในเรื่องของการงานเองก็ขอให้เดินทางสายกลางไว้ก่อนทำอะไรด้วยความพอเหมาะพอดีเหมาะสมกับสถานการณ์ณขณะนั้นๆไว้ก่อนนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนกันยาสถานการณ์หลายอย่างมันก็ยังอยู่ในช่วงที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้อยู่ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางซะทีเดียวนะคะยังจะต้องมีเรื่องของการที่ทำงานไปแล้วก็ดูทิศทางลมดูสถานการณ์ไปด้วยอยู่นะคะดังนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยจำกัดความเสี่ยงเอาไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็ในเรื่องของการเงินการลงทุนด้วยเหมือนกันนะคะช่วงเดือนกันยาจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรก็จริงแต่ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังดาวศุกร์จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะซึ่งดาวศุกร์เนี่ยจะมีความหมายถึงเรื่องของการเงินด้วยนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังโคจรเข้ามาอยู่ในภพมรณะ มาเล็งกับดาวเสาร์และราหูที่อยู่ในภพการเงินนะคะ อันนี้ก็ต้องให้ความใส่ใจในเรื่องของการเงินให้มากเพราะว่ามันมีเกณฑ์ของการหมุนเงินที่ค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวนะคะ ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกันเวลามาเจอกันมันมักจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายที่มากกว่าปกติเพิ่มเข้ามา หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเพิ่มเข้ามาก็ได้นะคะ ส่วนดาวศุกร์กับราหูเวลามาเจอกันก็มักจะมีเรื่องของการใช้จ่ายที่มากกว่าปกติเพิ่มเข้ามาเช่นกัน ต่างกันตรงที่ว่าบางครั้งบางคราวมันอาจจะเป็นเบี้ยหัวแตกหรือเป็นเรื่องของรายจ่ายที่ไม่สมเหตุสมผลก็ได้นะคะเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะต้องจ่ายหรือเป็นเรื่องของการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำก็ได้มีโอกาสที่จะมีรายจ่ายประเภทนั้นเข้ามาด้วยเหมือนกันดังนั้นในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของการลงทุนในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ให้ความใส่ใจระมัดระวังรอบคอบเอาไว้ก่อนนะคะทำทุกอย่างด้วยความพอเหมาะพอดีให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ควรจะต้องลงทุนมากแค่ไหนจับจ่ายใช้สอยมากแค่ไหนมันถึงจะมีผลดีต่อตัวเราเองแล้วมันก็ยังมีความคุ้มค่าตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ในเรื่องของผลกำไรอันนี้จะดีมากเลยนะคะช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเน้นเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลักจะดีที่สุดนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเองมันก็จะมีรายจ่ายถ้าไม่เป็นเรื่องของการเดินทางก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลญาติผู้ใหญ่ดูแลคนใกล้ชิดเพิ่มขึ้นมานะคะหรืออาจจะเป็นในส่วนของ ทรัพย์สินสิ่งของบรรดามีในบ้านเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่มันอาจจะหมดวาระไปแล้ว แล้วเราจะต้องเปลี่ยนใหม่หรือต้องมีการซ่อมแซมต่อเติมต่างๆก็มีโอกาสที่จะมีรายจ่ายแบบนั้นเข้ามาในช่วงเดือนกันยาด้วยนะคะดังนั้นก็ดูแลในเรื่องของรายจ่ายให้มันรัดกุมไว้ก่อนให้มัน balance ระหว่างขาเข้ากับขาออกไว้ก่อนจะมีเกณฑ์ดีที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภช่วงเดือนกันยายนเนี่ยโชคลาภน้ำหนักจะไปทางเรื่องของการงานซะเยอะนะคะเพราะว่าดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะของคุณช่วงเดือนกันยายนจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพกัมมะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานตั้งแต่วันที่12กันยายนเลยนะคะดังนั้นโชคลาภก็จะมาจากเรื่องของการงานเป็นหลักอยู่แล้วแล้วยิ่งมีดาวเกตกับดาวมฤตยูไปกุมกันอยู่ในภพปุตตะก็จะทำให้มีโอกาสได้ลาภลอยจากเรื่องของการงานหรือมีโอกาสได้โบนัสพิเศษได้กำไรพิเศษหรือมีโอกาสรับทรัพย์นอกรอบเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เบาๆสักนิดหนึ่งนะคะเล่นขำๆเพื่อความสนุกสนานไปก่อนดีกว่า ส่วนเลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่เจ้านายที่ทำงานด้วยกันอยู่ให้การสนับสนุนให้การดูแลกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของสุขภาพกับเรื่องที่ต้องระวัง เดือนกันยายนเนี่ยก็ขอให้ใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองกับญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดให้ดีสักหน่อยนะคะพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าเป็นเดือนที่ยังมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ทำค่อนข้างเยอะระวังในเรื่องของความเครียดสะสมไว้บ้างนะคะอาจจะทำให้นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วเดี๋ยวมันจะไปทำให้สุขภาพเนี่ยถดถอยเจ็บป่วยไม่สบายง่ายขึ้นได้นะคะแล้วก็ขอให้ระวังในเรื่องของความดันความเครียดไมเกรนแล้วก็โรคที่มันเกี่ยวกับพวกเลือดลมลิ่มเลือดเส้นเลือดเส้นประสาทแบบนั้นไว้บ้างนะคะ ก็ดูแลกันสักนิดนึงนะคะอาจจะมีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือชาตามปลายมือปลายเท้าตามปลายเส้นประสาทบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของอุบัติเหตุก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากเรื่องของฟืนไฟไฟไหม้จากเรื่องของระบบไฟหรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเอาไว้บ้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุจากความใจร้อนช่วงนี้ระวังให้มากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับรถขับราหรือในเรื่องของการเดินเหินขึ้นลงบันไดก็ดูแลกันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากเรื่องของความเร็วหรือเรื่องของความใจร้อนได้นะคะ และถ้าจะให้ดีก็ระวังในเรื่องของฝนในเรื่องของพายุในเรื่องของลมฝนฟ้าคะนองไว้บ้างก็จะดีนะคะถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงการขับรถตอนฝนตกไว้บ้างก็ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็ยังเป็นเดือนที่ยังต้องให้การดูแลในเรื่องของความรักอยู่นะคะช่วงครึ่งเดือนแรกดาวศุกร์ดาวของความรักโคจรมารับตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วอันนี้ถือว่าดีเลยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่จะมีความโรแมนติกในครอบครัวแล้วก็สามารถที่จะเติมความหวานสร้างบรรยากาศที่ดีสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในครอบครัวได้แล้วก็จะทำให้เรื่องของบรรยากาศในบ้านเนี่ยมันดีมันน่าอยู่ขึ้นนะคะแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวศุกร์จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะไปเล็งกับดาวเสาร์แล้วก็ราหู ซึ่งดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกัน ส่วนดาวศุกร์กับราหูก็เป็นดาวคู่ลุ่มหลงนะคะ ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ต้องดูแลในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวกันไว้หน่อยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่มันจะมีเกณฑ์ของการที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของรายจ่ายได้นะคะอาจจะมีในเรื่องของความคาดหวังที่หวังให้เขาเป็นอย่างหนึ่งแล้วคุยกันไม่เข้าใจคุยกันแล้วเข้าใจกันไปคนละทางทำให้บรรยากาศในบ้านมันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของการงานเนี่ยก็คุยกันให้เยอะหน่อยหาเป้าหมายที่มีร่วมกันผลักดันไปในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็อารมณ์อร่วยฟังอีกฝ่ายบ้างมันจะมีเกณฑ์ดีมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดปัญหามีเรื่องกระทบกระทั่งกันในเรื่องของการเงินได้แล้วก็เป็นช่วงที่ มีโอกาสที่จะยึดเอาความคิดความเห็นของตัวเองเป็นที่ตั้งค่อนข้างมากอยู่ก็ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นก็ระวังตรงจุดนี้ไปบ้างนะคะ รวมถึงในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยก็เหมือนกันระวังอย่าตามใจคนที่บ้านในเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะมันอาจจะทำให้มีปัญหาภายในบ้านในภายหลังได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายจ่าย ส่วนคนโสดช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเรื่องของความรักก็ยังไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะคะถ้ามีคนที่คุยอยู่ด้วยก็คุยกันต่อไปยาวๆก่อนเพราะว่าเป็นช่วงที่จะเหมาะกับเรื่องของความรักทางไกลมากกว่าช่วงนี้ถ้าคุยกันเจอกันทุกวันมันมีโอกาสที่จะไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะคะมีเรื่องของความคิดความเห็นที่มันไม่ค่อยตรงกันได้ง่ายนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยช่วงเดือนกันยายังมีโอกาสที่จะเจอคนประเภทรักเผื่อเลือกหรือคนประเภทที่หวังคบซ้อนไม่ตรงปกในระยะยาวเข้ามาได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ความคาดหวังกับสิ่งที่เข้ามาหรือคนที่เข้ามาคุยด้วยเนี่ยจะยังไม่ค่อยตรงกับที่ใจเราต้องการสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นก็ค่อยๆดูค่อยๆเลือกไปก่อนดีกว่านะคะค่อยๆคุยกันไปก่อนแล้วก็ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ไว้บ้างเพราะว่าถ้าทุ่มเทมากเกินไปในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย อาจจะเสียศูนย์ในเรื่องของการเงินได้นะคะ เพราะว่ายังมีเกณฑ์ของการที่จะถูกเบียดเบียน ถูกเบียดบังในเรื่องของการเงินได้อยู่นะคะ อาจจะกลายเป็นเจ้าบุญทุ่ม แต่อีกฝ่ายไม่ได้คิดอะไรด้วยเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่หลายสิ่งหลายอย่างเลยมันจะขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับคนราศีมังกรเนี่ยเรื่องของการงานก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้น หลายๆอย่างมันก็จะได้ดังใจมากขึ้น การงานมีความคล่องตัวมากขึ้น มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรมากขึ้น รวมถึงมีโอกาสได้ลาภลอย เป็นเรื่องของการงานเข้ามาด้วย มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่มันไม่คุ้นเคยด้วยนะคะ หรือผลักดันงานเก่าไปในทิศทางใหม่ ก็มีโอกาสแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิด ในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ